ก็ ปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับที่ผม โชว์วันสงกรานต์นะครับ เพราะว่า ทุกคนตรงนี้ก็เป็น บุคคลกลุ่มแรกที่ผมมีโอกาสได้เล่นสงกรานต์ด้วยนะครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากเลยนะครับผม แล้วก็หวังว่าจะไม่ใช่ปีสุดท้ายนะ เพราะว่าผมชอบโมเมนต์นี้มากๆนะครับผมแล้วก็ ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับทุกคนนะครับ ทุกคนชอบไม่ชอบ
ชอบ
ถ้าชอบช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ผมไม่ร้องนะ ผมร้องเพลงนี้บ่อยมาก
ได้
แต่อยากให้ทุกคนช่วยผมร้อง
ได้
ถ้าเดินไปข้างหน้าจะสาดน้ำใส่
ไม่
ชัวร์นะ
ชัวร์
ชัวร์นะ
ชัวร์
ฉันชอบตัวเอง
เวลาที่อยู่กับเธอ
ชอบที่ฉันเป็นตอน
อยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีก
ดังกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
กว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้ น่ารักมาก เป็นคนที่ไม่ได้ดีอะไรเป็นคนที่ธรรมดาโดยทั่วไปบางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้ายบางเรื่องก็ไม่เอาไหนซะเลย วันวันก็ใช้ชีวิตมันเรื่อยไป วันวันก็ทำอะไรมันเคยไม่มีหรอกจุดหมายไม่มีอะไรเลยไม่มีหรอกวันที่สวยงามจนวันนี้ ที่เธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่า ฉันเป็นคนที่ดีมากันนะ พร้อมกันฉันชอบ
เวลาที่
อยู่กับเธอ
ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ
เธอทำให้คนที่ไม่มีหัวใจ ได้รู้ในเรื่องที่ไม่เคยเข้าใจบางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้ายกลายเป็นอีกคนที่รักใครเป็นเธอ เมื่อเธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่า ฉันเป็นคนที่ดีมากแค่ ไหน ฉันชอบตัวเองเวลาที่
ชอบที่ฉันเป็นตอน
อยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเอง
เวลาที่
อยู่กับเธอ
และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ชอบที่ฉันนั้นได้ รัก
BILLKIN
รัก
BILLKIN
เรา
BILLKIN
X Festival.
ว้าว